เดรัจฉานฟีล์ม2020 เต็มใจเสนอ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพาพี่น้องเข้าวัดอีกแล้ว วันนี้เรามาดูม้ากันบ้างพี่น้องม้าตัวนี้อาศัยอยู่วัดครับ เป็นม้ากินมังสวิรัติแต่พี่น้องอาหารการกินของมันก็เช่นแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มหรือว่าหญ้าฟางอะไรประเภทนี้แหละครับ อาหารอย่างอื่นไม่กินนะพี่น้องไม่กินเนื้อสัตว์เป็นอาหารนะ <laughs> ก็แง่แล้วเนาะ ม้าตัวนี้ความเต้นเก่งพี่น้อง เขาเลยตั้งชื่อมันว่าไมเคิล <laughs> เอาไปเจอผมถามพี่น้องฟังกันแหละพี่มาครับพี่มาชื่อไมเคิลใช่ไหมครับ น่าเห็นไหม โอ้ มันร้องฮี่แสดงว่าไม่ใช่แง่เลยพี่น้อง <laughs> ก็ว่าไปใช่ไหม <laughs> พี่น้องก็ใจเย็นๆชื่ออะไรผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับพี่น้องแต่ที่แน่ๆเป็นมาวัดเนี่ยนะครับ มันมาอยู่วัดนานแล้วครับพี่น้องมันมาจากไหนไม่รู้อันหนึ่งผมก็ไม่เคยผ่านมาทางนี้ด้วยวันนี้ผ่านมาเห็นผมก็เลยแวะมาถ่ายภาพเอามาฝากให้พี่น้องดูกันเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ เราเบื่อหน้าอย่างอื่นเราก็มาดูหน้าม้ากันบ้างก็ได้นะครับพี่น้องครับ ดูหน้าม้ามันดีมีประโยชน์ ดูแล้วก็โปรดอย่าถามว่าม้าเป็นใคร แม้ในอดีต <laughs> การเอาของให้สัตว์กินเนี่ยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นม้าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องยืนต้องดูด้วยนะครับพี่น้อง อย่าให้มันไกลปากจนเกินไปเดี๋ยวงับมือเราเข้าปากมันไปด้วย <laughs> ได้จะร้องไห้ไม่ไหว <laughs> โทษม้าไม่ได้นะพี่น้องนะ <laughs> ผมเคยมีประสบการณ์มาแล้วครับพี่น้องจึงมาบอกต่อและตักเตือน <laughs> ไม่โดนสมั่งไม่รู้อะไรเป็นอะไรอ่ะพี่น้อง <laughs> เวลาดูเราก็ต้องระวังระวังด้วยนะครับพี่น้องอย่าเข้าไก่มันจนเกินไปนะครับ ไม่ใช่ว่าให้ดูข้างนอก พาลอดเข้าไปดูข้างในโดนมาเตะ ช่วยเหลืออะไรไม่ได้นะพี่น้อง <laughs> <laughs> เตะเจ็บนะครับ <laughs> เขามีให้ดูเราก็ดูได้นะครับพี่น้องแต่ว่าเราอย่ามองข้ามความปลอดภัยนะครับ ดูห่างๆก็พอนะครับพี่น้องเราอย่าเข้าไปลูบไปคลำมันเพราะเราไม่รู้อารมณ์มันนะสัตว์นะพี่น้องว่ามีอารมณ์เป็นยังไง พี่น้องครับ วันนี้ผมขอปิดคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีสวัสดีก่อนละจ้า